กลับเข้าสู่โหมดทำงาน <laughs> นะคะ กลับมาอังกฤษแล้วก็มาลุยงานต่อ เอ่อวันนี้นะป้าแก้วไปอ่านเจอนะคะ ไปอ่านเจอว่าอ่า เรื่องราวเป็นแบบนี้ คือท่านเนี้ยเป็น แม่ม่ายลูกติดนะคะ ลูกก็อายุยี่สิบแล้ว แล้วทีนี้ก็คบหากับฝอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สักพักนี้ก็คือ อาปีสองปีนะคะ ก็ ชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ผู้ชายก็เป็นคน ไม่ถือว่าจนแล้วก็ไม่ถือว่ารวยนะคะ แล้ว เธอบอกว่าเธอก็มีงานทำแต่ว่า ก็เลยขอ ขอเงินนะคะ ให้เขา support เธอบ้างนะคะ เพราะว่าเธอมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง แต่ว่าเรื่องลูกของเธอน่ะ เธอเธอไม่อยากเอ่อไม่ไม่ไม่ต้องมาส่งเสียดูแลนะคะ เธอเธอบอกแบบนี้ แล้วทีนี้ เขาก็ ส่งมาให้สักพักหนึ่งนะคะ แล้ว หลังจากนั้น เขาก็บอกว่าเขาคงจะ support เธอไม่ได้ส่งเงินตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มีลูกของเขาที่จะต้องอส่งเงิน เพราะว่าลูกเขากำลังเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ทีนี้เธอก็เลยบอกว่า เฮ้ย เงินที่เขาส่งส่ง support ให้ทุกเดือนเนี่ยมันหยุดลงไป เธอบอกว่าแล้วในอนาคตเนี่ย เธอเกรงว่า ลูกจะลูกของเธอเนี่ยจะก็กำลังเรียนเนาะจะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีไม่มีทุนสำรองพอที่จะจะส่งลูกเรียนนะคะเธอก็เลยบอกว่าแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับผู้ชายคนนี้ดีนะคะ อืม ลักษณะนี้เนาะในในถ้าในในความคิดของป้าแก้วนะไม่เอาความคิดคนอื่นเอาความคิดของป้าแก้วคนเดียวนะคะ กรณีแบบเนี้ย คือ เขามีลูกเขามีภาระหน้าที่ที่จะต้องส่งเสียดูแลนะคะ อ่าส่วนเรื่องเมียถ้าถามว่าส่งเสียดูแลไหมอันนั้นก็แล้วแต่กฎหมายแล้วแต่กฎหมายของประเทศนั้นแล้วก็แล้วแต่ว่าก่อนที่จะหย่าเขาลงบันทึกอะไรไว้ว่าจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเมียหรือเปล่านะคะถ้าไม่ปกติก็ไม่มีการส่งเสียเลี้ยงดูเมียนะคะ ส่วน ของลูกเขาจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูไป จนกว่าลูกจะเรียนจบนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะถึง ถึงอายุสิบแปดปีนะคะแต่ในความสำนึกของคนเป็นพ่อเขาก็จะส่งเสียลูกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจนกว่าลูกจะถึงฝั่งหรือว่ามีงานทำ นะคะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะถึงแม้พ่อแม่จะเลิกกันแต่หน้าที่พ่อ แม่เนี่ยมันไม่จบนะคะที่มีต่อลูก ในการที่คุณบอกว่าเขาไม่ support แล้วก็กลัวคุณกับลูกจะไม่มีอนาคตเขาเลือกลูกของเขา ก็ถูกนะถูกขนาดเราขนาดคุณคุณยังคิดเลยว่าเฮ้ยแล้วอนาคตลูกฉันล่ะฉันไม่มีเงินตัวนี้มามาเป็นทุนสำรองในการส่งเสียลูกฉันเรียน ความคิดนี้ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะคะเพราะว่า ลูกคุณไม่ได้ไม่พ่อเขาไม่ได้ตายจากนะคะเขามีพ่อแท้ๆของเขาที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูจริงอยู่ว่าในประเทศไทยของเรานะคะ ผู้ชายเวลาหย่ากันแล้วลูกมาอยู่กับเมีย เขาก็จะลอยตัวนะคะไม่ต้องมารับผิดชอบหรือส่งเสียเลี้ยงดูอะไรนะคะนั่นคือปัญหาของคุณที่คุณจะต้องตกลงกับสามีของคุณไม่ใช่ปัญหาของฝรั่งที่จะต้องมารับผิดชอบลูกของคุณนะคะแล้วลูกของคุณก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะซึ่งฝรั่งเขามองว่า โตแล้วแล้วคุณจะแย้งว่าลูกเขาอายุยี่สิบห้าทำไมยังจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเฮ้ยคุณเงินเขาลูกเขา นะคะ เขาจะ หยุดการส่งเสียลูกเขาแล้วมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกคุณมันก็ไม่ถูกนะคะไม่รู้ป้าแก้วพูดถูกประเด็นหรือเปล่านะคะแต่แต่ยังไงก็ก็ ก็ อยากเอา คลิปเนี่ยนะคะให้กลับไปคิดนะคะไม่ใช่ว่าเข้าข้างฝอนะคะแต่มันเป็นเรื่องที่ว่า คือเราอย่าผลักภาระลูกของเราไปให้กับผู้ชายคนใหม่ที่กำลังก้าวมาในชีวิตของเรานะคะ <coughs> ลูกเราเราสามารถทำงานเลี้ยงดูลูกเราเองได้ต้องอธิบายให้ลูกเราฟังได้นะคะแล้วถ้าในอนาคตคุณแต่งงานแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศคุณก็สามารถที่จะทำงานส่งเสียลูกคุณได้เลี้ยงดูลูกคุณได้หรือเอาลูกคุณมาอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะอย่ามาคิดแค่เงินเงินเล็กๆน้อยๆในในตอนนี้เลยว่าเขาเห็นแก่ตัวหรือเปล่า จะไปต่อกับเขาดีหรือเปล่านะคะคุณยังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่เริ่มที่จะใช้ชีวิตแบบถาวรกับเขาเลยยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะคะคุณยังคิดแบบนี้แล้ว ถ้าคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะคุณคุณเลิกจากผู้ชายคนนี้แล้วคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ใช่ว่าเขาจะมารับผิดชอบเลี้ยงดูลูกของคุณนะคะฝากตรงนี้ไว้ให้คิดสำหรับสาวๆสายฝอที่กำลังเดินทางสายนี้อยู่นะคะ เหมือนกรณีที่ป้าแก้วลงคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่า ทำสัญญาก่อนแต่งบางคลิปที่เออบางโพสต์ที่ป้าแก้วเห็นนะคะบางคนนะคะมาโพสต์ว่าเฮ้ยผู้ชายจะ ทำสัญญาก่อนแต่งว่าเราจะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินก่อนหน้านี้ที่เออเขา เขามีมาก่อนที่จะแต่งงานกับเราแล้วฝ่ายสาวก็ใส่ ผู้หญิงก็จะโกรธจะงอนว่าเขาดูถูกตัวเองว่าเขาไม่รักตัวเองเฮ้ยแต่งงานกันไปฉันก็ไม่ได้อะไรคือต้องถามใจตัวเองก่อนว่า คุณแต่งงานเพราะรักเขาหรือเพราะเงินเขานะคะมันก็จริงอยู่ที่ว่าความรักต้องควบคู่ไปกับเงินแต่เขาก็ไม่ได้หมายความว่าในในระหว่างที่แต่งงานกันอยู่กินด้วยกัน เขาจะไม่ให้อะไรคุณเลยใช่ไหมคะ ก็มาสร้างใหม่กับเขาในช่วงที่ใช้ชีวิตแต่งงานร่วมกันสิคะเงินเก่าที่เขาหามา มันก็เป็นส่วนของเขาของลูกเขานะคะก็เหมือนกันกับเรามองกลับกันถ้าสมมุติเรามีสมบัติเก่าแล้วสามีเข้ามาแต่งงานกับเรา แล้วสามีไม่มีอะไรเลยนะคะ หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว สมบัติเนี้ย มันจะกลายเป็นของสามีทั้งหมด คุณยอมไหมนะคะโดยที่ลูกคุณไม่ได้อะไรเลย คุณก็ไม่ยอมจริงไหมคะ แล้วทีนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ป้าแก้วพูดในคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่า ช่วงที่ยังไม่มีงานทำยังไม่มีอะไรจนเป็นแฟนกันอยู่เมืองไทยฝอก็ส่งเสียเลี้ยงดูมาอยู่ด้วยกันตอนยังไม่มีงานทำฝอก็ดูแลค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างให้แต่ฝอตกลงว่าถ้าสมมุติว่า <coughs> คุณมีรายได้ฝอขอแค่ว่าเอามา เงินบางส่วนของเรารายได้ของเรา income ของเราเนี่ยมาแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้ไหมนะคะสาวบางคนนะคะก็จะ บอกว่า เอ้า ก็เมื่อก่อนก็ยังส่งเสียเลี้ยงดูฉันพอฉันมีรายได้ทำไมจะต้องอยากมาได้เงินของฉันนะคะส่วนใหญ่จะส่วนส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่ทั้งหมดจะคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากได้เงินของคุณนะคะเพียงแต่ เมื่อก่อนนี้เขาดูแลเรามาตลอดนะคะเขาก็มีภาระอะไรของเขาเยอะแยะมากมายแต่เขาก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าแล้วทีนี้พอคุณมีรายได้ปุ๊บ เฮ้ยคุณมันจะต้องมีน้ำใจที่จะต้องเกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือกันในฐานะผัวกับเมียนะคะไม่ใช่ กูจะเอาของมึงอย่างเดียวเงินกูกูจะเก็บไว้กูจะกำไว้นะคะส่วนเงินของมึงกูจะเอามาใช้เอามาใช้มันไม่ถูกนะคะการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกทุกอย่างมันจะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกคุณอยู่เมืองไทยก็ตามคุณสังเกตสิบ้านไหนก็ตามที่สามีมีงานทำเมียผัวเมียมีงานทำด้วยกันทั้งคู่ค่าใช้จ่ายในบ้านเราก็ต้องช่วยเหลือกันแต่แต่ของฝรั่งเขาจะแยกแยกแบบชัดเจนแต่ของคนไทยก็คือไม่แยกคือเ, เงินฉันเอาไปซื้อกับข้าวไปซื้อนั่นซื้อนี่แต่เราไม่คิดอย่างนั้นไงคะมันก็เลยดูเหมือนว่าแตกต่างแต่จริงๆการใช้ชีวิตผัวเมียกันมันก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามนะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยว เตรียมตัวไปทำงานนะคะ